แล้วไงต่อลูก วันนี้พี่ตังมาทำอะไรครับ
นิ้ว
พี่ตังมาทำอะไร ฮะ วันนี้แหม วันนี้มาทำอะไรครับ
มาเล่นน้ำ
มาเล่นน้ำ สนุกไหมครับ สนุกไหมลูก ไหนว่ายน้ำดูดิ ฮะ ไหนว่ายน้ำทำไง
แข่งว่ายน้ำ
ว่ายน้ำ
ไม่ดูไม่ดูดิพี่จะทำยังไง ไม่ดูนะ
ครับ
อืม
ร้อนไหมเนี่ย
ฮะ
ร้อนไหม
ฮะ
ร้อนเปล่า
ไม่เย็น เฮ้ย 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 เฮ้ย
มันแดดแล้วเนี่ย ขึ้นได้ยัง
อะ
ขึ้นได้ยัง
ยัง
โอ้ยมันแดดร้อนแล้ว
อะ
ไป
ไม่
มันร้อน เดี๋ยวดำนะ
ไม่ถ่ายดีกว่าไม่ถ่าย
เดี๋ยวดำนะ
ไม่ก็ถ่ายดิ
นี่ไงแม่ถ่ายอยู่นี่ไง
แม่พูดช่องพี่ตัง Channel ก่อน
เอ้า
ช่องพี่ตัง Channel นะคะวันนี้พี่ตังมาเล่นน้ำนะครับ
ครับ
วันนี้พี่ตัง Channel เฮ้ยเฮ้ยพี่ตัง Channel เฮ้ยพี่ตัง Channel จะตายไหมเนี่ย พี่ตัง Channel ว้ายพี่ตัง Channel พี่ตัง Channel เดี๋ยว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 คลิปกูก่อนนะเดี๋ยวกูจะหายเดี๋ยวคลิป ฮะ
เออ ปลาอยู่ไหน อืม วันนี้ พี่ตังมาเล่นน้ำค่ะ แล้วก็ ป๊าป๊าก็มาตกปลา อืม ปลานั่งเฝ้าเบ็ด
หากำลังกำลังกำลังกระตุกมากัน
ไม่รู้จะได้ไหมวันนี้
หากกำลังกำลังกำลังกระตุกมากัน
พี่ตังเล่นน้ำใหญ่เลย
หากกำลังกำลังไม่ตกยี่จะกูจะลังติง หากกำลังกำลังกำลังกระตุกมากัน หากกำลังกำลังกำลังกระตุกมากัน หากกำลังกำลังกระตุก หากกำลัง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  สวัสดีครับ วันนี้พี่ตัง Channel นะครับจะว่ายน้ำจะโชว์ว่ายน้ำครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับโชว์ว่ายน้ำครับ โชว์ว่ายน้ำครับ โชว์ว่ายน้ำไปหาปลาครับ วันนี้จะวิ่งไปนะครับ นอต
ทำไม
ให้ดู
ครับ อืม อย่ากินนะ น้ำสกปรก
แม่มานี่ มานี่
ไปไหน
มานี่มานี่ไปหาป้า นี่อะไร นะ ไม่มีโขดหินด้วยนะเนี่ย มันแข็ง
รากไม้
นี่ไง
รากไม้
เรามาจับดูดิเนี่ย
นั่นแหละ
แม่ไป ไปตรงที่มีดอกไม้ไป แม่มานี่ พี่จะไปตรงที่มีดอกไม้ เดี๋ยวพี่จะให้มาเสียบท้อง นี่ ตรงนี้แม่เชื่อใครเนี่ย
เชือกป๊า
อะไร ถ้าป้าทำไมไม่มาต่อ พี่มาแล้วครับ เย้
ไหนร้องเพลงให้ฟังดิ
เย้ อะ
ร้องเพลง
ทำอะไรกูไม่ก็ไม่ได้ขอตั้งใจ แต่มาแต่ตัวเองก็ไม่พูดแม่ตูมใจ ให้ดูเห็ดแม่นี่คืออะไร
หญ้า
นี่นี่
ครับ
นี่ไหมเสือก
เชือก
เชือกเวลามัดแขนพี่ พี่ต้องเอาเชือกพาไปเล่น เวลาพี่จมน้ำพี่ต้องมัดตัวเอง โอ้ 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 ยัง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 จิ้ว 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 ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา ดึงมา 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 จับ ได้ไหมแม่
พอยัง
แม่นี่หอยทำไมดูนี่นี่หอย ใช่ไหม นี่
หอยอะไร
นี่ เปียกหอยนี่นี่ไงแม่หอยนี่ หอยที่แท้จริงเห็นไหม
หอยที่แท้จริง
มันมีน้ำหอยนี่
มันตายยัง
ตายแล้ว
ตายแล้ว หนาวไหม
อันนี้เต่าดิ อันนี้อะไร
หอยอะไร
หอยอ่ะ ได้ มีหอยไหมแม่ แม่พี่ปวดเยี่ยว
พี่ก็เยี่ยวเลย
แม่เยี่ยวในน้ำเหรอ
ครับ
แม่เยี่ยวในน้ำได้ไหม
ได้ไม่ต้องถอดกางเกง เยี่ยวเลย
เอามาเยี่ยวได้
เอาเยี่ยวเลยดิ ลองดูดู
แม่ทำเปียกได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ ไป เยี่ยวยัง
ป้าอย่ายาม
เยี่ยวยัง
เยี่ยวแล้วเดี๋ยวพี่ก็เยี่ยวอีก เยี่ยวนี่เกงเปียกเลย วันนี้พี่ตังจะมาว่ายน้ำนะครับ จับเชือก
ว่ายน้ำเป็นไหมครับ
เชือก จับเชือกไว้ก่อนจับเชือกไว้ก่อน
ฮะ พี่ตังว่ายน้ำเป็นไหม
ไม่เป็นครับ
ไม่เป็นครับ กลัวไหมลูก
ครับ
กลัวอย่าลงไปลึกนะครับ
บอกว่าว่าว่าบอกว่าบอกว่าบา อ๋อ หาว่าบอกว่าบามามาบุ้งไว้ล่ะ อุ้ย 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 แม่พี่นอนได้ไหมตรงเนี้ย เอือ อย่ามากวนแม่ มากู มีล้างหัวกัน มาเจอใครนี่ป้า นี่ เอาไม่รู้อ่ะ เชือกป้าหรือไงฮะ ไปคืนป้าก่อน ไปคืนป้าก่อน เดี๋ยว ไปคืนป้าก่อนเดี๋ยวพี่เข้ามาลงใหม่ แม่ยืนตรงนั้นเดี๋ยวพี่มา ป้าเจอป้าเพื่อน
โชว์อีก <laughs> อย่ามาโชว์
กลัว ทำไมมันไม่เปื้อนอ่ะ
เอ้า เด็กเล่นน้ำเนาะ
แม่ปะไปงูปะ
ไปไป
ปะ
ไป
วันนี้แม่วันนี้ วันนี้พาไป ไม่ต้องกลัวหรอก แม่เจอหอยเจอหอยว่ะเจอหอย ดูแม่เจอหอย
ไหนหอย
หอย แม่เจอหอยหน่อย วันนี้ นี่แหละแม่ตรงนี้แหละ นี่แหละเฮ้ยแม่ใคร ใครมาเอาอันนี้ อันไม้ไม่ใส่อันนี้ มาเข้าตา
ตอไม้
มาดูนี่พี่ต้องพาไปดู เห็นไหมถุงใครอ่ะแม่
ไม่รู้แล้ว
น่าจะพี่พี่ มันได้ปลาไหมถุงใครอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยปลา นี่มาถุง เชือก
อะไร
เชือกเชือกเชือก นี่ใครดึงไว้อ่ะ เงียบเงียบเงียบ แรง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 
มันคืออะไร
ถุง
ถุง
แรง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 เฮ้ย เอาอะไร บ่ได้คุย เล่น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 ฮุบ เอ้ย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 ไม่แมงอะไรอะแมงอะไรอะ
ไหน
ขาดเหรอ นี่แม่แม่มันมีแมงอันเนี้ย
แมงอะไรอะ
นี่แม่นี่แม่นี่แม่
ไหน
มาเลยไม่ตัดไทยก่อน
ไม่มือเปียกมือเปียกไหน
นี่แม่นี่แม่มันมีแหลมๆ
โอ๊ยอย่าไปใกล้ ตัวอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ทำเดี๋ยว ตัวอะไร
นี่แม่
อุ้ยตะขาบอย่าไปใกล้นะลูก
ได้ตะขาบ
ตัวอะไรไม่รู้ อุ้ยน่ากลัวมันจะต่อย
อุ้ยเหยียบขาว่ะ แม่
ไปไปไปเล่นที่อื่นไป
เออมันมีตะขาบ
อย่า นั่นแหละ
พี่ขอดูใกล้ๆ
ไม่เอามันจะต่อย
นะพี่ไม่เห็นเลย
นี่ไง นี่มันมาแอบอยู่นี่
เฮ้ย ไปที่อื่นดีกว่า
ไปไปเดินไปตรงนู้น เดินไปมันจะต่อย
หนีไปแล้ว มานี่แหละนี่แหละ นี่แม่แม่แม่พี่เห็นก้อนหินเหรอ
ครับ
แม่แม่ ปัง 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 เฮ้ย เนี่ย สติเทพพี่ ไหนมีก้อนหินอีกไหม ไม่มีแล้ว ไปหาที่อื่นดีกว่า แม่ไปไปหาที่อื่น
พอแล้วป้าป้า แดดร้อนแล้วลูก ไปเร็วป้าเรียกแล้ว
ไม่อยากเล่นที่สนุก
เดี๋ยวมาเล่นใหม่ปะลูกป่ะ ไปเร็วป่ะ ป่ะคนเก่ง บ๊ายบายกล้องก่อน
บ๊ายบาย
พูดไงมั่ง
บ๊ายบายครับ ไปกันนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวพี่เข้ามาเล่นใหม่ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ